สวัสดีครับมาพบกับผมสวนแซมมี่ใจรักนะครับ วันนี้มาสวัสดีพี่น้องยามเช้าๆอีกเช่นเคยนะครับผมครับกับท่ามกลางบรรยากาศสายเมฆหมอกนะครับผมที่ หลงฤดูร้อนหรืออย่างไรนะครับผม ครับ ดูหมอกครับผมบ้านแซมมี่ใจรักมองแทบไม่เห็นนะครับผมตอนนี้ หมอกหนามากเยอะมากครับผม แล้วก็ ครับดูต้นไม้นะครับผม ต้นไม้นี่มองแทบไม่เห็นเลยครับผมฝั่งด้านหน้านู้นนะครับผม อยู่ท่ามกลางสายหมอกและบรรยากาศสูดบรรยากาศตอนเช้า โอ้ยครับผม สิ่งที่ หลายๆคนอาจจะ ไม่ได้สัมผัสนะครับผมเนาะครับ ก็ถ้าอยู่ในเมืองหลวงเมืองอะไรก็อาจจะไม่มีแบบนี้นะครับผม ถ้าเรามาอยู่ทุ่งมือสวนครับ บรรยากาศแบบนี้อาจจะได้เห็นนะครับผม เนาะครับวันนี้เราก็มาพบปะกันอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นกล้วยไม้เอื้องสายเชียงใหม่หรือสายล่องแล่งนะครับผมเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับผมตัวนี้ ครับดูครับผมไม่มีหน่อเลยครับผม มีแต่สายล่องแล่งลงมา ครับไม่มีใบเลยนะครับผม ก็มันออกดอกนะครับเนาะออกดอกตุ่มๆมาวันนั้น เมื่อ2วันที่แล้วมาก็โดนพายุฝนครับฝนตกตอนประมาณบ่ายสอง แล้วก็ ดอกมันก็ ฝ่อไปอยู่ครับผม แล้วก็กำลังจะบานก็เลยรีบรีบถ่ายมาให้พี่ๆน้องดูนะครับผม รีบถ่ายมาให้พี่น้องดูเพราะว่า อดใจไม่ไหวนะครับผมก็ได้ดูพร้อมๆกันนะครับผม ครับ ถึงจะเป็นกล้วยไม้ที่ ไม่มีสีโดดเด่นมากนะครับผม อย่างน้อยก็เขาก็ได้บานคือมันจะบานทั้งสายนะครับผมถ้าบรรยากาศดีหรือหนาวมากเขาจะบานทั้งสายนะครับผม ครับแต่ตัวนี้เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงอยู่ที่ชลบุรีแล้วก็ ย้ายถิ่นฐานช่วงเดือน 7เดือน8ครับผมกลับมาอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับผม เขาก็เลยทิ้งใบ โล่นเกลี้ยงเลยครับผม ครับ ทิ้งใบโล่นเกลี้ยงเลยครับผมแล้วก็ เขาจะออกดอก ครับผม ยังออกดอกไม่เต็มที่นะครับผม ครับ ครับตัวหนึ่ง ส่วนเอื้องสายหลวงใต้หรือสายหลวงหมวดลงก็ ครับผม เริ่มร่วงโรยไปแล้วนะครับผม ครับ บางสายก็ยัง เป็นหน่อตุ้มๆอยู่เลยครับผม ตุ้มๆยังไม่บานเต็มที่เดี๋ยวบานเต็มที่มีจะรักจะมาให้พี่น้องดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับ ส่วนไฮไลท์ของเราวันนี้ครับผมนี่ครับผม ครับ เอื้องสาย เนสเตอร์นะครับผม เอื้องสายเนสเตอร์นะครับผมนี่ครับผม เอื้องสายเนสเตอร์ ดอกสีม่วงเข้ม ปากเขาจะม่วงเลยนะครับผมม่วงเต็มที่เลยครับผม ตัวนี้ นะครับผม นี่ครับเขาจะมีปากที่ม่วงเต็ม เต็มแล้วก็สีกลีบดอกเขาจะ ชมพูเข้มมากๆนะครับผมไปค่อนข้างไปทางสีม่วง นะครับผม ก็ บาน วันนี้ก็มีบานแค่นี้นะครับผมส่วน ข้างบนนู่นก็ ยังไม่บานนะครับผมมันตุ่มๆอยู่ก็เป็นผลสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งที่เราเลี้ยงเอื้องสายลูกผสมแล้ว มาเจออากาศหนาวแบบนี้ครับผมอยู่ที่กาฬสินธุ์นี่โอเคเลยครับผม ส่วนถ้าแล้งก็แล้งมากๆครับผมถึงน้ำนิดนึง ต้องรดน้ำแบบว่าเข้าหน้าร้อนต้องรดน้ำตอนเช้าทุกวันชุ่มๆนะครับผม ครับส่วนตัวนี้ก็ ครับผมตัวนี้ เป็น ครับเป็นดอกที่ยังไม่บานนะครับผมตัวนี้ ถ้าบานนิดนึงซิมิจะรักจะถ่ายมาให้พี่น้องดู เช่นเคยนะครับผมนี่ ครับ ตื่นเช้ามาแล้วครับเนาะเสียงก็แหบๆนิดนึง ครับ ดอก เอื้องสายเนเตอร์นี่เขาจะบานเขาจะแทงดอกถ้าเราเลี้ยงได้ดีสมบูรณ์ไม้สมบูรณ์นะครับเขาจะแทงดอกตั้งแต่ กกนะครับผม กกถึงปลายเลยนะครับผมแต่เอื้องสายเนสเตอร์นี่เขาจะไม่ยาวเท่าสายหลวงนะครับผมสายหลวงใต้หรือสายหลวงหมวดลุงหรือครับที่เราเรียกกันหลายๆชื่อครับผมเขาจะบาน ตั้งแต่กลางสายไปครับผม ตัวนี้จะสีม่วงเข้มครับผม สีม่วงเข้ม ดอกก็จะสวยไปอีกอย่างหนึ่งครับผม ส่วน กลิ่นนะครับผมพี่ๆน้องครับผมส่วนกลิ่นก็ หอมหอมอ่อนๆนะครับผมไม่ถึงกับ สายหลวงนะครับผมสายหลวงใต้ จะกลิ่นแรงนิดนึง ครับ ท่ามกลางบรรยากาศกับสายหมอกนะครับผม ครับ ก็นำกล้วยไม้มาฝากพี่น้องนะครับผม ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้แซมมี่ใจรักด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตะเกียงเอื้องสายลูกผสมนะครับผม ตัวนี้ก็มีอยู่2ตะเกียง ก็จะตัดไป เหมือนเดิมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ก็สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูหมอก กันครับผม